Storm Your Life M Storm.
โอ้โห นี่สนาม แอ
ใช่แล้ว
นี่มันดูจริงจังมากเลยนะฮะ
ใช่แล้วนี่เสียงปะ
ปุงปัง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 นี่มันปืนจริงไหมครับ
ใช่แต่อันเนี้ยมันคือ
ฮะ
ไอ พี เอส ซี Airsoft
I did my time and I want out. So if you say I'm free, it doesn't cut. The soul is not so vibrant. The reckoning, the sickening, back at cheeks subversion, pseudo sacrosanct perversion. Go drill your deserts, go dig your graves, then fill your mouth with all the money you will save. Sinking in, getting smaller again. I'm done, it has begun. I'm not the only one. And the rain will kill us all. Throw ourselves against the wall, but no one else can see the preservation of the martyr in me. Psychosocial! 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 Oh, there are cracks in the road we lay, but where the temple fell, the secrets have gone mad. This is nothing new, but when we kill it all, they was all we had. Who needs another mess? We could start over. Just look me in the eyes and say I'm wrong. Now there's only emptiness, but I'm missing something.
คือที่ที่คลับเราเล่นกันเนี่ยเราเล่นเราเราถือว่าซีเรียส
ครับ
เพราะว่าถึงมันจะเป็นปืนที่คนทั่วไปเรียกว่าปืนเด็กเล่น
ฮะ
นะฮะแต่ว่า ปืนเนี่ยมันอันตรายหมด
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางคลับเราเนี่ยเราจะเล่นด้วยทักษะปืนจริง
ครับ
นะครับเล่นปืน Airsoft ด้วยทักษะปืนจริง
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มจากกฎความปลอดภัยอันดับแรก
ครับ
นะครับ
เราเริ่มรู้สึกตื่นเต้นกันแล้วเนาะพี่เนาะเอาเป็นว่าพี่
ฮะพี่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 ตื่นเต้นเลยเนี่ยพี่อะเห็นผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอันนี้เยอะแยะเต็มไปหมด
ใช่เอาเป็นว่านะเดี๋ยวให้พี่บอยเนี่ยมาบอกว่าอุปกรณ์เนี่ยที่เราจะต้องใส่เนี่ยมีอะไรบ้าง
นะครับ
ครับอันดับแรกเนี่ยคือคือมีเรื่องปืนก่อนนะครับที่เห็นเนี่ยปืนมันก็จะมีมีทั้งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
ครับ
standard นะครับก็มีทั้งสั้นทั้งยาวเลยนะครับเหมือนกันโมเดลเดียวกันแต่สั้นอันนี้
นะฮะ
ห้าจุดหนึ่ง อันนี้ สี่จุดสาม ก็คือความยาวของลำกล้อง
ครับ
นะครับส่วนอันนี้เป็นปืน open เป็นเป็นรุ่นเดียวกันแหละ แต่ว่าต่อคอมออกมาแล้วลำกล้องตัวนี้ก็เป็น
โม
เจ็ด นิ้วละ นะฮะมี red dot นะฮะมี C-more red dot ก็คือเป็นกล้อง dot sight นะฮะอันนี้เป็นศูนย์เปิดนะฮะ ครับอันต่อไปก็เป็นเข็มขัด เข็มขัดเนี่ยเขาเรียกว่าซองชักเร็ว ภาษาอังกฤษอันนี้เขาเรียกว่า holster เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า mag pouch อันนี้ belt belt จะมี ข้างในกับข้างนอก เนี่ยไอ้ข้างในเนี่ยต้องร้อยไปในรูเข็มขัดที่เอว เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า inner belt นะฮะพอเราร้อยไปแล้วเอาเอาเอาตัวนอกเนี่ย แปะตาม นะฮะแปะรอบเอวเรา เวลาเราใส่ปืนเข้าไปนะวางลงไปเนี่ยเวลาเรายังไม่ยิงเนี่ยเราก็ล็อก เนี่ยเราดันมาล็อก ปืนก็จะไม่ตก เวลาเดินไปไหนมาไหน นะฮะเวลาเราจะยิงเราก็ชัก ออกได้เลยเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกซองชักเร็ว อ่า นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเขามีไว้ใส่แม็ก แม็กสำรองเพราะเล่นกีฬาเนี่ยมันยิงยิงไปเนี่ยลูกหมดเปลี่ยนแม็ก
คือบางที นี่เขาเขาเขาปล่อยทิ้งปล่อยทิ้ง
tactical reload ใช่ทิ้งลงพื้นเลย
Thou shalt not. Kill your fathers, destroy another life. Question everything we clung to for years. Live forever, design a better death. Confuse a liar with a savior from fear.
อ่ามาแล้วหนุ่มๆ
ครับพี่บอยวันนี้ชุดพร้อมทุกอย่างพร้อมกระสุนพร้อมแต่ว่ายังยิงไม่เป็นครับใจพร้อมใจพร้อมหมดครับ
โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ มี instructor สองคนนะครับพี่โต้งกับพี่ฝุ่น
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โต้งกับพี่ฝุ่นก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้ เดี๋ยวพี่จะอธิบายหลักการแล้วก็เราเขาจะจัดให้
The answer is clear. Kill your mothers, they have no sons or daughters. Blame yourself because your children are mine. We are orphans, but we are not forgotten, and we will find a way to save us this time. We can run, but we are tired of running. We're dropping seconds.
In a glass till we die. We only wanna believe in fucking everything. But we're alive and we're not accepting anything. The ending's the same. The world will not change. The answer is clear. Annihilation. I won't control or restrain things I do not understand. Now I realize I'm stronger, better. They gave to me, now I give to you the means to burn the thoughts I had. Now I realize I'm stronger, better, more. We have to save ourselves. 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 We have to save ourselves.
เรียกได้ว่าสนุกมากครับ ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้ แต่ก็ที่สุดของที่สุดแล้วอะนะครับ
ใช่แล้วนะเราขอบอกว่ายิ่งเล่นนะยิ่งรู้สึกชอบมาก
ฮะ
ครับครับ
ก็เดี๋ยวจะมาเป็นลูกค้าครับมาอุดหนุนที่สมาคมทาซ่าที่นี่แห่งบ่อยๆชมรม
ก็ดีใจด้วย ชมรมครับชมรมชมรม
ชมรม
ชมรม
ทาซ่า
อ่ะครับ
ทาซ่านะครับ
นะครับราบสิบเอ็ด
ครับผมโดยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบยิงปืนมากๆแล้ววันนี้เนี่ยก็ได้มายิงปืนกับพี่บอยด้วยเนี่ยก็อยากให้พี่บอยฝากสถานที่แห่งนี้นิดนึงครับ
ครับก็อยากให้สำหรับคนที่ชื่นชอบกีฬา เรียกว่ากีฬากลางแจ้งนะครับค่อนข้างจะ extreme หน่อยก็คือกีฬายิงปืนเนี่ยโดยโดยเป็นรูปแบบที่ประหยัดเพราะใช้ airsoft ในการฝึกนะครับก็ขอเชิญได้ที่ลาดสิบเอ็ดครับชมรมทาซ่านะครับยินดีต้อนรับครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ ทั้งพี่โค้ชทั้งสองนะครับพี่ปุ๋ยพี่โต้งนะครับรวมไปถึงพี่บอยด้วยนะครับ
ครับ พี่บอย
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างมิกวันนี้
โหสนุกสุดๆเลยครับถือว่าใช้เวลาที่คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับ
ถูกต้องเลย
พี่พิมเป็นไงบ้าง
โอ้โห บอกว่าวันนี้เป็นวันที่ enjoy มาก ไม่ว่าจะเป็นพายเรือคายักออกกำลังกายนะ แล้วก็มาเล่น ไอ พี เอส ซี ปั๊บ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  ไม่เคย ยิงอะไรที่มันขนาดนี้มาก่อน วันนี้เป็นวันที่คุ้มค่ามาก
อืม
รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้ทำอะไรแบบอย่างนี้มานานมากแล้วสำหรับตัวพี่เองเนี่ย ขอบคุณมากโหสาววันนี้ผมสามาแบบพามาเล่น
ใช่หรือว่าใช่เนาะเดี๋ยวว่าได้ใช้ชีวิตมันคุ้มค่าที่สุดเลยของผมเนี่ยนะถ้านอกเหนือจากเวลางานเวลาพักผ่อนเนี่ยผมก็อยากจะใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่า
เนาะ อืม
แต่ขอบอกนะว่าชีวิตผมเนี่ยไม่เคยเต็มร้อยหรอกแต่ว่าเกินร้อยตลอด
โอเคเลย
แฮปปี้ครับ
วันนี้ผมก็ happy ครับ